เป็นน้องแฝดที่หลายคนต่างตกหลุมรักระหว่างพี่ธีร์น้องพีลูกชายแฝดคนโตของลูกชาย บีมกวี และออยอติพร เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆและพัฒนาการของเด็กๆอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเด็กๆได้เล่นสนุกสนานกับไบรท์พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒที่ล่าสุดสาวไบรท์โพสต์โมเมนต์เล่นกับน้องแฝดลงอินสตาแกรมส่วนตัว @bright_ch3 พร้อมแคปชั่นระบุว่า โอ๊ย อยากโดนยุงบินมากอดทุกวันเลย @thee.phee ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าพี่ธีร์เล่นกับสาวไบร์ทแถมวิ่งเจ้าหาไปกอดด้วย จนพีแฟนคลับบอกว่าสาวไบรท์แต้มบุญสูงมาก เพราะปกติพี่ธีร์ไม่เข้าหาใคร แสดงว่าพี่ธีร์ถูกใจสาวไบรท์มากๆ แถมพากันเชียร์แบบนี้สาวไบรท์ต้องมีน้องแฝดเร็วๆแล้ว เป็นน้องแฝดที่หลายคนต่างตกหลุมรักระหว่างพี่ธีร์น้องพี ลูกชายแฝดคนโตของลูกชาย บีมกวี และออยอติพร เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆและพัฒนาการของเด็กๆอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเด็กๆได้เล่นสนุกสนานกับไบรท์พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒที่ล่าสุดสาวไบรท์โพสต์โมเมนต์เล่นกับน้องแฝดลงอินสตาแกรมส่วนตัว @bright_ch3 พร้อมแคปชั่นระบุว่า โอ๊ย อยากโดนยุงบินมากอดทุกวันเลย @thee.phee ซึ่งในคลิปจะเห็นว่าพี่ธีร์เล่นกับสาวไบร์ทแถมวิ่งเจ้าหาไปกอดด้วย จนพีแฟนคลับบอกว่าสาวไบรท์แต้มบุญสูงมาก เพราะปกติพี่ธีร์ไม่เข้าหาใคร แสดงว่าพี่ธีร์ถูกใจสาวไบรท์มากๆ แถมพากันเชียร์แบบนี้สาวไบรท์ต้องมีน้องแฝดเร็วๆแล้ว